ผมยังอยู่ที่แหล่งกำเนิดของขยะร้อยล้านนะครับ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆ เพราะเราจะได้พบกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ ที่ช่วยให้ธุรกิจร้อยล้านนี้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ จนกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ติดปีกโบยบินในตลาดเอเชียใต้ได้อย่างสวยงาม
ที่ดีกว่า
ต้องขออนุญาตนะครับ เหมือนเรานั่งกันอยู่หน้าแท่งอัดเงินแล้วนะพี่
ครับผมครับ
<laughs> เป็นขยะที่อัดแท่งๆเป็นเงินได้ที่แต่ละรุ่นนี่กิโลอะพี่
อย่างข้างหลังผมนี่นะฮะก้อนหนึ่งเนี่ยตกประมาณห้าสิบโล
ครับ
แล้วทั้งแพลเลตที่รวมแล้วเนี่ยประมาณสองตันห้าถึงสามตัน
ครับ
ครับผมสองตันห้าก็ประมาณ
อ๋อ
สองพันห้าร้อย กิโล
ครับ
ถึง สามพัน กิโล
ครับ ก็หมายความว่าแต่ละพาเลทที่ว่านี่ก็ประมาณพัน
ครับผม
ยู เอส ดอลลาร์
ครับผม
โดยประมาณโอ้โหมาวางเรียงกันนี่เยอะเหมือนกันนะพี่ครับฮะอันนี้ต้องขอรบกวนเรียนย้อนถามครับว่า
ครับ ครับ
ทำไมถึงสนใจที่จะนำเจ้าขยะเหล่านี้ไปยังประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงอย่างเอเชียใต้ครับ
สิ่งสิ่งที่ประเทศซึ่งมีความเสี่ยงพวกนี้ไม่มีความสามารถในการไปซื้อ billet หรือ slab ที่เป็นพวกแร่เหล็กอะไรราคาสูงๆได้
ครับ
เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อจะลดต้นทุนในการที่จะได้มาซึ่งเหล็ก scrap เนี่ยมันก็คือพวก กระป๋องนมกระป๋องกระป๋องสังกะสีมั่งกระป๋องสีมั่งกระป๋อง กาแฟมั่งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
พวกนี้ในตัวกระป๋องเองมันมีการเคลือบ เคลือบสารเคมีบางอย่างเพื่อให้เหมาะสมกับ วัตถุที่เอาไปใส่ เพราะฉะนั้นพอเอาเข้าไปหลอมเนี่ยมันก็จะเกิด pollution
ครับ
มันประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่อนุญาตให้ใช้พวกนี้
ไอ้ billet ที่ว่าแล้วก็ slab ที่ว่านี่คืออะไรครับ
บางที่ก็เรียก slab บางทีก็เรียก billet นะฮะ
ฮะ
คำว่า slab ก็คือตัวแร่แร่เหล็ก
ครับ
ที่เอาไปถลุง
อือฮึ
แล้วก็ผ่านกระบวนการผสมแร่อีกบางตัวลงไปเพื่อส่งต่อให้กับอุตสาหกรรม รีดเหล็กอีกทีหนึ่ง
ครับ ผมเรียกงี้ได้ไหมพี่ เอาเหล็กพวกนี้ไปเกิดใหม่
ถูกต้องครับ
เอามันไปเกิดใหม่แล้วกลายเป็นวัตถุดีๆขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วพอใช้ไป มันจะมีเศษมีอะไรมันก็ถูก กลับมาหลอมใหม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เพราะปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรของโลกเนี่ย มันถูกใช้โดยมนุษย์
ครับ
ใกล้หมดไปทุกทีใกล้หมดทุกทีเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ต้องคิดหาวิธีทำยังไงจะเอาไอ้พวกนี้มารีไซเคิลได้ใช้ได้อีก
ครับ ต้องเรียนถามพี่สมชัยครับ
ครับ
เวลาคนทำธุรกิจเขาพูดกันเขาบอกว่าถ้าเจอแขกกับเจองูเนี่ย ให้ตีแขกก่อน ทำไมเขาถึงพูดกันอย่างนั้นพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มเอเชียใต้หรือที่เราเรียกว่าตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ปกติในการซื้อขายสินค้ากับกลุ่มกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาจะเปิด แอล ซี มา
ครับ
ในการเปิด แอล ซี เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราถ้าเราซื้อขายสินค้ากับจีนเกาหลีใต้ฮ่องกงหรือญี่ปุ่นพวกนี้ ถ้า แอล ซี ที่เปิดออกมาแล้วเราส่งออกไปขายสินค้าโดยภายใต้เงื่อนไขใน แอล ซี เนี่ยถ้า แอล ซี clean หรือบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้องตาม แอล ซี เท่าไหร่
ครับ
ยังไงก็ได้รับเงินจากกลุ่มประเทศพวกนี้แต่โดยตะวันออกกลางเนี่ยถึงแม้
อือฮึ
แอล ซี ที่เราส่งออกไปภายใต้เงื่อนไข แอล ซี ที่เขาเปิดมาเนี่ยบางครั้งในการเรียกเก็บเงินมันอาจจะไม่ได้ตามที่ แอล ซี เปิดมา
ครับ
คือเหตุผลมันคือหนึ่งเรื่องของการชำระหนี้ซึ่งเขาชำระหนี้ได้ลำบาก เหตุผลในที่นี้คือในกลุ่มประเทศพวกนี้ ธนาคารจำกัดไว้สี่ประเทศคือหนึ่งศรีลังกาบังกลาเทศ ปากีสถานแล้วก็อินเดียบางเมืองอย่างที่พี่ชันศักดิ์เรียนไปนะครับกลุ่มพวกนี้เวลาชำระหนี้เราอ่ะถึงแม้ว่าจะมี แอล ซี มากำกับ แอล ซี ถูกต้อง ผู้ส่งออกเนี่ยปฏิบัติได้ถูกต้องตาม แอล ซี ทั้งหมดแต่บางครั้งการเรียกชำระเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามเงื่อนไขที่กำหนดมาโดย แอล ซี อาจจะล่าช้าไปบ้างอะไรบ้างเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ากลุ่มประเทศพวกนี้ เขาส่วนมากจะไม่สำรองเงินยูดอลลาร์ไว้ในไว้ในไว้ในมือ
ครับ
เขาจะไม่สำรองเลยเขาจะ ใช้วิถีในเงินของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเขาขายสินค้าได้ได้เงินยูมาถึงจะมาชำระหนี้เราเพราะฉะนั้นเคสนี้เป็นเคสปกติอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งในการเรียกเงินพวกนี้จะมีความเสี่ยงนิดนึง
นักธุรกิจ เราเนี่ยถ้าไปกลุ่มประเทศพวกนี้
ครับ
ไม่ใช่แค่ส่งเมลติดต่อกัน
ครับ
แล้วก็ขายของเลยโอกาสโดนเบี้ยวเนี่ยสูง
อือฮึ
ทำไมถึงต้องเดินทางเยอะๆเพื่อไป ไปรู้จักเขาว่าเขาเป็นใครทำอะไร
อืม
โรงเหล็กใหญ่ขนาดไหน
ครับ
ความสามารถในการชำระเป็นยังไง แล้วก็ให้เขามามาดูเราด้วยว่า
อืม
เราสามารถส่งสินค้าให้เขาได้ตามกำหนดไหมเพื่อ เกิดความเชื่อมั่นพอเกิดความเชื่อมั่นเนี่ยโอกาสที่เขาจะ ไม่ชำระเงินเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เพราะว่า หนึ่ง แอล ซี มันเป็นตัวคุมอยู่แล้ว
อืม
ว่ามันเป็นกฎการค้าโลกถ้าทุกอย่างคลีนไม่มีปัญหาเขาต้องจ่ายตังค์แต่ที่เขาจ่ายตังค์ไม่ได้ตามที่พี่สมชัยบอก
ครับ
ว่าอาจจะลูกเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ก็เจองูเจอแขกไอ้ตีแขกก้อนเนี่ย
ครับ
ประมาณนี้นี่คือเขาเชื่อของเขา
อือฮึ
แต่ถ้าเราได้เข้าไปสัมผัส ได้เข้าไปเจอได้เข้าไปคุยสร้างความเป็นเพื่อนกับเขา เขาไม่เบี้ยวเรา
แอล ซี ที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถคุ้มครอง SME อย่างพวกเราได้เพียงพอหรือเปล่า และคิดว่าถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปิด แอล ซี เนี่ยทาง KBank จะมาช่วย SME อย่างพวกเราที่มีความคิดว่าจะส่งของไปนอกได้ยังไงบ้างครับ
คือในกรณีของ แอล ซี นะครับโดยปกติเนี่ยตั้งแต่เกิดวิกฤตตัวแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาเนี่ยธนาคารมีมีคำสั่งมีระเบียบมาในการซื้อขายกับกลุ่มประเทศพวกนี้ให้ระมัดระวังให้มาแนะนำลูกค้าให้ระมัดระวังในเรื่องของการชำระเงินถึงแม้จะมี
ครับ
แอล ซี กำกับนะครับ ในในเบื้องต้นเนี่ยธนาคารก็จะใช้วิธีแนะนำลูกค้า ในเรื่องของการที่โอเครู้รู้ลูกค้านะรู้ว่าลูกค้ามีธุรกิจจริงนะอย่างที่คุณชันศักดิ์ปฏิบัติอยู่ก็คือบินไปดูลูกค้ามีโรงงานจริงมีอะไรจริงนั่นคือหนึ่งหนึ่งในการที่ป้องกันอันที่สองคือ
ครับ
แอล ซี ที่เปิดมา ธนาคารจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งจะเช็คตัวแบงค์ที่เปิด แอล ซี มาหาเรานะครับจะเช็คจะเช็ค ranking ของแบงค์ผู้เปิด แอล ซี มีความน่าเชื่อถือขนาดไหน
ครับ
เป็นแบงค์อันดับที่ไหนของโลกเป็นแบงค์อันดับที่อะไรของประเทศ
ครับ
นะตรงนี้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาช่วย support ลูกค้าในเรื่องของความเสี่ยง
นั่นหมายความว่า SME อย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
ถ้าร่วมทำงานกับ KBank เนี่ยเราอุ่นใจได้ใช่ไหมครับว่าทำงานกับ KBank แล้วเนี่ยอย่างน้อยถ้าฝั่งนู้นไม่จ่ายเงิน เราก็น่าจะได้รับเงินแน่นอน
ครับ
ครับ
ในในกรณีของกลุ่มตลาดใหม่หรือกลุ่มเอเชียใต้ที่มีมีความเสี่ยงในการชำระเงินธนาคารจะมี
ครับ
product product หนึ่งเข้าไปรับรองในการชำระเงินก็คือมีการ
อืม
confirm แอล ซี
ครับ
การ confirm แอล ซี หมายความว่าธนาคารเนี่ยอาจจะไปเข้าเข้าไปรับรองในการชำระหนี้ของแบงก์ผู้เปิด แอล ซี มานะโดย แอล ซี ที่เปิดมาจะต้องมีคำสั่งในเรื่องของการ confirm แอล ซี นะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเราไม่มั่นใจในเรื่องการชำระหนี้เราสามารถที่จะไปรับรองการชำระหนี้ในแบงก์ที่เปิด แอล ซี นั้นมาได้
แล้วในทางแบงค์เนี่ยครับมองตลาดกลุ่มนี้อย่างกลุ่มเอเชียใต้เนี่ยครับตอนออกกลางเนี่ยเป็นไงบ้างครับมีความน่าสนใจเพียงไหนครับ
คือปัจจุบันนี้เท่าที่คุยนะฮะกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตลาดที่แบบว่าเราได้บุกเบิกเอ้ยถ้าเราเข้าไปเข้าไปคุยเข้าไป support ในเรื่องของเหตุผลต่างๆแบงก์ที่เปิด แอล ซี มาแล้วสามารถทำการค้าพวกนี้ได้ถือว่าเป็นการเปิดตลาดไปสู่กลุ่มประเทศพวกนี้ได้
ครับ
อย่างกว้างขวาง
ไอ้ความยากก่อนที่จะมาเจอแบงค์เนี่ยครับไอ้ความยากสำหรับ
ครับผม
SME อย่างผมเนี่ยถ้าอยากจะทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยจะต้องเจออะไรก่อนครับก่อนที่จะเจอแบงค์เนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้วคู่ค้าเราเนี่ยคือใครอย่างผมเนี่ยตั้งใจว่าผมจะไปตลาดเอเชียใต้
ครับ
ผมก็เข้าไปศึกษามันก่อนว่าเอ่ออะไรที่มีช่องว่างให้เราเข้าไปได้บ้างผมก็มาเจอ Scrap แล้วก็ที่บอกว่าหาให้ได้ว่าลูกค้าซื้อจริงหรือเปล่านั่นคือเราต้องเดินทางนี่คือความยากเบื้องต้นแล้วก็เนื่องจากว่าทุกคนน่ะเมื่อเริ่มเข้าไปไปไปเจาะเนี่ยจะเจอปัญหาเหมือนเหมือนกันก็คือว่าความเชื่อถือช่วงแรกมันจะไม่มันมันจะไม่ค่อยมีทั้งสองฝ่าย
ครับ
เราก็ไม่เชื่อเขาเขาก็ไม่เชื่อเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์ก็คือคนที่จะช่วยเราได้ว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจต่อได้ไหม
อย่าง SME ที่ดูรายการนี้อยู่อาจจะกลัวมีความอยากแล้วแหละอยากจะไปทำแล้วแหละแต่กลัวเอกสารจะยุ่งยากไหมจะ
ครับ
detail ไหมคุยกับแบงก์จะเสียค่า fee เยอะหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับพี่
ในนามของ KBank ในกรณีของเอกสารเอกสารตั๋วในตะวันออกกลางเนี่ยปกติเป็นเอกสารที่ทำยากมาก
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนประเทศอื่นๆที่เขาเปิด แอล ซี มาเอกสารได้ของง่ายๆแต่ในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายวัฒนธรรมธรรมเนียมของเขาในการนำสินค้าเข้าประเทศเขาเนี่ยเขาจะขอเอกสารเยอะมาก
อืม
และเอกสารที่ขอมาเนี่ยหลายๆอย่างอาจจะต้องผ่านสถานทูตที่อยู่ในเมืองในเมืองไทยต้องมีการรีหลายเอกสารต้องมีนู่นมีนี่ใน KBank เนี่ยจะมีผู้ชำนาญการในเรื่องของการตรวจเอกสารที่เราเรียกว่า checker จะเข้ามาตรวจเอกสารลูกค้าด้วยความละเอียดถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนเราจะแนะนำลูกค้าแก้เอกสาร
ครับ อือฮึ
ตรงไหนแก้ได้ควรแก้ตรงไหนแก้ไม่ได้แล้วสามารถปล่อยไปได้ตามกฎของการซื้อขายในเรื่องของ แอล ซี เนี่ยเราก็จะประคองลูกค้าไปตรงนี้เรามีทีมงานที่ดูแล
อืม ครับ
ได้เต็มที่อยู่แล้ว
โอ้ ฟังแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วครับ เพราะผมเชื่อว่าก้าวแรกในการเดินทางเนี่ยสำคัญเสมอ ถ้าได้คนประคับประคองที่ดีเนี่ยมันจะเป็นก้าวต่อไปที่สวยงาม
ครับ ครับครับ
การร่วมเดินทางกับพันธมิตรอย่าง KBank นี่ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผม มีความพอใจในระดับที่ ที่ดีมากเขามี อะไรใหม่ๆมาชี้แนะมาแนะนำแม้แต่เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแม้แต่การ ซื้อ forward ทุกอย่าง
ครับ
เขาช่วยเราตลอด
นี่ต้องเรียนถามทาง KBank แล้วล่ะครับว่าการได้เห็นธุรกิจที่เราดูแลอยู่เนี่ยเติบโตและประสบความสำเร็จขึ้นขึ้นไปเนี่ยความรู้สึกภูมิใจของเรานี่มันเป็นไงครับพี่
ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งในความภูมิใจที่เราให้บริการทำให้ลูกค้าเติบโตไม่ว่าจะเป็นทีมของทางพิสูจน์ศรีในเรื่องของสินเชื่อ
ครับ
ในเรื่องของการให้วงเงิน ทีมของเทรดในเรื่องของการให้ความรู้ ความ ความเสี่ยงไม่เสี่ยงในเรื่องของวิธีการชำระเงินในเรื่องของตัว แอล ซี ก็ดีเงินโอนอะไรก็ดีหลายอย่างในเรื่องของทีม
ครับ
dealer ซึ่งจะเข้ามาดูความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้วตัวอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่พี่ชันศักดิ์บอกเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเพิ่ม cost หรือลด cost ให้ลูกค้า นะครับคือถ้าถ้าเราสามารถไกด์และลูกค้าตัดสินใจต้นทุนที่ลูกค้ามีอยู่เนี่ยสามารถไปบริหารในความเสี่ยงนี้ให้มีกำไรมากขึ้นกว่าเดิมได้
และรู้ถึงวิธีการก้าวข้ามอุปสรรคของ Liberty Holding Group ในการส่งออก Scrap กับประเทศแถบเอเชียใต้ไปแล้ว ช่วงหน้ากลับมาพบกับการเปิดเผยทุกขั้นตอนของการเปลี่ยนสิ่งที่ไร้ค่าให้กลายเป็นขยะร้อยล้าน เขามีวิธีการอย่างไร เจ้าของ SME ไทยทั่วประเทศห้ามพลาดครับ
เปิดโลก SME กับคุณประกรณ์
สวัสดีค่ะคุณประกรณ์ดิฉันอธิกาเทพารักษ์เจ้าของร้านอาหารซอซอยอารีสี่ค่ะ ซอเป็นร้านอาหารประเภท Wine Bar and Restaurant นะคะคอนเซปต์ของร้านเราก็คือจะเป็น Gastronomic Home Cooking ค่ะ ส่วนเมนูที่ขายที่ร้านส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ผักส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยเราก็จะใช้เป็นผักไฮโปรโดจีนิกนะคะ การทำธุรกิจต้องมีการแข่งขันสูง จึงทำให้เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ดิฉันอยากจะถามคุณประกรณ์ว่าพอจะมีคำแนะนำสำหรับแนวโน้มการทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับธุรกิจของดิฉันบ้างหรือเปล่าคะ
ในปัจจุบันการแข่งขันในการทำธุรกิจมีสูงขึ้น ดังนั้นธุรกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ การจับกระแสความนิยมของผู้บริโภคเนี่ยถือว่ามีความสำคัญ ในตอนนี้กระแส ที่มาแรงก็ยังคงเป็นในเรื่องของ Green Concept หรือแนวคิดเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งหลายๆธุรกิจเนี่ยได้นำเอากระแสความนิยม ในเรื่องนี้เนี่ยมาปรับสินค้าให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั่วโลก แต่สินค้าภายใต้ Green Concept มักจะมีต้นทุนสูงครับ ถึงแม้ ธุรกิจ SME จะมีเงินทุนเพื่อใช้ในการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตสินค้ามากไม่เท่าธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถนำเอา Green Concept เนี่ยมาใช้พัฒนาสินค้าและแนวทางในการดำเนินธุรกิจได้ครับในกรณีของธุรกิจร้านอาหารการใช้ผักออร์แกนิกหรือผักปลอดสารพิษ มาใช้ทำอาหารแทนนะครับก็จะเป็นการ ลดการใช้สารเคมีไม่ทำลายระบบนิเวศและที่สำคัญก็คือเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคอีกด้วยนอกจากนี้อาจจะเปลี่ยนมาใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากชานอ้อยซึ่งสามารถย่อยสลายได้เองและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดังนั้น Green Concept จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ถ้าหากธุรกิจ ใส่ใจในภาพลักษณ์ที่เป็นสีเขียวนะครับโดยเน้นในเรื่องของคุณภาพและสิ่งแวดล้อมนอกจากจะเพิ่มยอดขายกับธุรกิจแล้วเนี่ยยังเป็นการอนุรักษ์โลกของเราอีกด้วยหากธุรกิจใส่ใจในภาพลักษณ์สีเขียวและปรับเปลี่ยนการผลิตโดยเน้นที่คุณภาพและสิ่งแวดล้อมนอกจากจะทำให้ยอดขายของธุรกิจเพิ่มขึ้น ยังเป็นการอนุรักษ์โลกของเราอีกด้วยครับ
เรายังร่วมติดปีกให้กับสุดยอดธุรกิจขยะร้อยล้านครับ หลังจากที่เรามั่นใจกับการส่งออกสินค้าโดยใช้ แอล ซี แล้ว ตอนนี้คุณชาญศักดิ์ก็พร้อมแล้วล่ะครับ ที่จะเปิดเผยเส้นทางสู่ดวงดาวของขยะร้อยล้าน ว่ามีเส้นทางในการเติบโตอย่างไร
ครับ
จากดินสู่ดาวจากขยะสู่เงินเนี่ยเขามีขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางสุดนี่ยังไงบ้างครับ
ครับ ขั้นต้นเนี่ย material ที่เราเราซื้อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกระป๋องสังกะสีเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะถูกรถอย่างรถปิกอัพเนี่ยลำเลียงมาแล้วก็ก็จะมาชั่งน้ำหนักตรงนี้
ครับ
มันจะมีเครื่องตรวจวัดว่าน้ำหนักได้กี่ตัน
ครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาไปกองในในในส่วนของสต็อก
ครับ
หลังจากที่แยกกระป๋องออกสังกะสีออกรถก็จะถูกกลับมาชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะได้รู้ว่าน้ำหนักของที่มาเนี่ยกี่กิโลกี่ตันครับผมครับ
อืม ครับ อ๋อ อย่างรถคันหนึ่งอย่างกระบะคันคันหนึ่งนี่ประมาณกี่ตันนะครับ
ตัวกระบะเฉพาะของอย่างเดียวนะครับของเนี่ยบรรทุกได้เต็มที่ประมาณ
อ่า
หนึ่งพันสองร้อยกิโลก็คือตันสองนะครับ
นี่รับซื้อโลเท่าไหร่พี่
ผมซื้ออยู่ตอนนี้ซื้ออยู่กิโลประมาณแปดบาทครับ
แปดบาท
ครับ
อุ้ยคันหนึ่งมานี่ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะ หมื่นหนึ่ง
ครับใช่ใช่ใช่
คนที่เอามาเนี่ยครับเขาไปเอามาจากไหนอ่ะ
เขาก็จะไปเก็บตามร้านค้าเล็กๆซึ่งซื้อจากชาวบ้านมั่งอะไรมั่งมากองไว้
อ่า ครับ
ซื้อมาในอีกราคาหนึ่งอะนะฮะก็แล้วแต่เขาว่าซื้อเท่าไหร่แต่ผมก็มาส่งผมผมให้เขาราคานี้เขาก็คงจะเหลือกำไรกลับไปในส่วนของ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ เป็นเป็นสิ่งที่ผมและคุณผู้ชมคุ้นตาป่ะที่ว่าไอ้รถที่นี่คือเป็นพวกรถซาเล้งสามล้อ ที่ไปตามหมู่บ้านแล้วก็เก็บเก็บแลกซื้อของอะไรกันมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ประมาณนั้นครับ
ครับ
แล้วก็จะมาขายตามร้านค้าย่อย
ครับ
คนพวกนี้ก็จะไปเก็บตามร้านค้าย่อยๆย่อยๆ
ครับ
ครับครับผม
อ๋อนี่เงินสะพัดไปหลายส่วนเลยนะจากกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็มีอีกสามอีกสามทอด
ครับ ใช่ครับ
ทอดรถซาเล้งทอดที่พักของรถซาเล้งจะมาเป็นรถคันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อจากนั้นไงต่อพี่พอ ช่างมาเสร็จแล้วลำเลียงเข้าสู่
ก็ กอง material จะแยกออกว่าอันไหนกระป๋องหนังสีอย่างเช่นกำลังลงเนี่ยคือกระป๋อง
ครับ ฮะ พี่ตอนนี้พี่ส่งออกประมาณเดือนละกี่ตันนะพี่
ผมส่งออกเดือนประมาณ สองถึงสามพัน ตัน
สองถึงสามพันตันก็ตรงนี้อีกประมาณสามสี่เท่านะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้ ช่วงนี้กำลังการผลิตเรายังยังยังไม่พอเราต้องเอาเครื่องจักรใหม่มาเราก็ซื้อไอ้ที่บางครั้งเราเราจะซื้ออย่างที่เขาทำเป็นก้อนไว้แล้วเราก็ส่งคอนเทนเนอร์ไปโหลดเลย
ครับ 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 โหนี่มีทุกอย่างแล้วนะกระป๋องนมกระป๋องกาแฟนมข้นหวานยาฆ่าแมลง
คุณ คุณก้องสามารถดูได้เลยว่ายี่ห้อไหนขายดีเลยครับ
พอกองเสร็จแล้ว เขาขนไปที่เครื่องนั้นอันนี้เครื่องอะไรพี่
อันนั้นเป็นเครื่องอัดครับ
ครับ
เครื่องอัดเครื่องอัดให้เป็นก้อน
กำลังการผลิตมันทำมันอัดได้ประมาณกี่แท่งต่อวันเนี่ยพี่
ตัวตัวนี้นี่ ทำได้ประมาณสองร้อยห้าสิบก้อนต่อวันก้อนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โล
ไอ้ก้อนนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
bundle เขาเรียก bundle ครับผม
bundle อ๋อหลังจากมี bundle ออกมาแล้วนี่ทำไงต่อพี่
ครับ เราก็จะเอาไปล้างก่อน
ครับ
เอาไปล้างโดยใช้น้ำ high pressure
อ่าฮะ
ล้างอัดให้ให้ดินมันออก
ครับ
แล้วก็ เอาเข้าตู้คอนเทนเนอร์ล้างเอาฝุ่นที่มัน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 เลอะอยู่หรือมันมันอยู่ข้างในนี่เอาออกมา
ครับ
เพื่อเพื่อจะไม่ให้มันมันมีปัญหาเวลาส่งไปแล้วแล้วก็เอาเอาไปหลอมแล้วมีเศษดินเศษอะไรอยู่ใน formulation มันทำให้เหล็กเขาได้ไม่ได้คุณภาพ
โอ้อย่างนี้พี่ก็ต้องเอาไอ้นี่ขึ้นเรือไปเดือนนึงประมาณกี่รอบอะพี่
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งผมประมาณสี่ครั้งคำนวณดูก็ตู้หนึ่งยี่สิบห้าตันนะก็ทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบหกสิบตู้ต่อเดือน
ครับ ห้าสิบหกสิบตู้ต่อเดือน
ครับผมครับผม
ครับแต่ส่งออกทุกสัปดาห์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็ประมาณสัปดาห์ประมาณสิบกว่าตู้
สิบห้าตู้
สิบห้าตู้ไอ้ตู้ที่ว่าคือรถตู้อย่างนี้เหรอพี่
ครับผมครับ ถ้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับผมครับ
ฮะ วิ่งจากนี่ไปที่ท่าเรือ
ไปท่าเรือแหลมฉบังครับผมครับผม
ครับ และไอ้ตู้ไอ้รถเหล่านี้คือเป็นรถของบริษัทที่รับขนส่งให้เรา
ใช่ครับจากนี้ไป แหลมฉบังก็ประมาณ สี่พัน บาทต่อเที่ยว
สี่สี่พันบาทต่อเที่ยวอ๋อ
ครับหาต่อกิโลมามันก็ตกประมาณ ประมาณยี่สิบสตางค์โดยประมาณ
ยี่สิบสตางค์
ยี่สิบสตางค์โดยประมาณ
ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับพี่
จากนี้ไปท่าเรือก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับไม่เกิน
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
แล้วจากแหลมฉบังกี่วันถึงถึงบังคลาเทศครับพี่
ยี่สิบเอ็ดโดยประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ครับผม
โอ้นานเหมือนกันเนาะ
ก็ก็นานเพราะว่าของเราเนี่ยมันไม่มีไดเรกไปเลยมันต้องไปเวียที่ไอ พอร์ตกลางที่มาเลเซียอีก
นี่ถือเป็นจุดสิ้นสุดของปั้นดินสู่ดาวแล้วใช่ไหม
ครับผมครับ
หลังจากปิดประตูที่ว่านี้
ครับเราก็เอาออกไปชั่งน้ำหนัก
ครับ
ว่าได้กี่ได้ได้กี่ได้กี่ตัน
ครับ
โดยที่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของ บี วี คือเป็น third party
ฮะ
มาคอยมาคอยตรวจเช็คน้ำหนักด้วย
ฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัทที่มา ที่มาดูสินค้าเขาโรงงานนี้เขากำหนดไว้ว่า
ครับ
แอล ซี จะ complete ได้ต้องมีคนของเขามาตรวจ
ครับ
ลงลงลงใน แอล ซี ไว้
นั่นหมายความว่าใครใคร่เขียนอยากให้เป็นอะไรตาม แอล ซี ก็เขียนเอาไปซะ
ใช่ครับ
อ๋อจะได้เป็นข้อกำหนด
แล้วแล้วต้องถามว่าผม accept ได้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
ถ้าผมไม่ accept ผมก็ reject กลับไปว่าให้ไปแก้มา amend มา
ครับ อันนี้ขอเป็นที่อยากรู้เลยนะไอ้ที่ว่าหลังจากปิดตู้แล้วเนี่ยกี่วันได้ตังค์
ครับ ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเอกสารเราเราเราทำเสร็จเร็วหรือเปล่า
ครับนี่
บางทีของยังไม่ถึงเนี่ยเราได้ตังค์แล้ว
อาจจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ประมาณประมาณเจ็ด
โห
เจ็ดถึงสิบวันเรา
แล้วมีแผนในอนาคตนี่อยากจะได้สัก กี่ตันต่อเดือนถึงจะ happy
ผมแผนว่าอยากจะได้สักห้าพันตันต่อเดือน
ก็ถือว่าเราเป็นความภูมิใจหนึ่ง
ครับ
นำขยะจากบ้านเราไปสร้างมูลค่ายังต่างแดน
ออกไป ใช่ครับ
และวันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากครับ เพราะรายการ SME ติดปีก by ksmecare ของเราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออก คุณมาลี โชคล้ำเลิศ ที่จะกรุณามาให้ข้อมูล เพื่อเป็นบันไดอีกขั้นสำหรับ SME ที่มีความฝันอยากจะผลักดันสินค้าของตนเองเข้าสู่ตลาดโลกครับ
การส่งออกของไทยนะคะไปสู่ตลาดโลกในปีปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะในช่วงไตรมาสแรกหรือมกราถึงมีนาที่ผ่านมานี่คะไทยสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ถึงประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่า เป็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นที่สูงมากสินค้าที่สำคัญของไทยที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยก็มีทั้งสินค้าเกษตรสินค้าอาหารแล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรและอาหารที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นข้าวนะคะยางพาราน้ำตาลอาหารทะเลกระป๋องมีกุ้งมีไก่แปรรูปส่วนสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญในการส่งออกก็ได้แก่ อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์นะคะ อัญมณีเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าสำเร็จรูป สินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่สามารถส่งออกได้แล้วก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นในปีนี้เนี่ยค่อนข้างสูงเอเชียใต้เนี่ยเป็นตลาดส่งออกที่มีศักยภาพแล้วก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นมากทุกปีไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือบังคลาเทศนอกจากอินเดียแล้วเนี่ยก็มีบังคลาเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะที่ถึงแม้จะเป็นตลาดที่เล็กรองลงมาแล้วก็ปัจจุบันยังนำเข้าจากไทยไม่มากนักนะคะแต่ว่ามีศักยภาพสูงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็มีบ้างนะคะทุกประเทศว่าเราได้คู่ค้าที่ดี ความเสี่ยงของเราก็จะน้อยหน่อยได้คู่ค้าไม่ดีก็ความเสี่ยงก็จะมากหน่อยแต่ว่าทางกรมเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีสำนักงานอยู่ในเอเชียใต้หลายสำนักงานนะคะซึ่งจะช่วยท่านได้ ในการให้คำแนะนำสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับ SME ที่เป็นผู้ส่งออกนะคะขอให้ท่านได้ศึกษาข้อมูลสำหรับประเทศที่ท่านจะส่งไปให้ดีนะคะซึ่งท่านสามารถหาข้อมูลเหล่านั้นจากเว็บไซต์ของกรมหรือว่าโทรมาถามที่กรมได้โดยตรง
การส่งออก Scrap ของ Liberty Holding Group เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่ติดปีกโบยบินในตลาดเอเชียใต้ได้อย่างสวยงาม ขยะไร้ค่าที่ไม่มีใครเห็น ผู้ชายคนนี้กลับเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาล เส้นทางการปั้นดินสู่ดวงดาวยังไม่สิ้นสุด ช่วงหน้าห้ามพลาดกับจุดเริ่มต้น สู่ช่วงติดปีกของธุรกิจ และก้าวต่อไปของเศษเหล็กในตลาดเอเชียใต้